สวัสดีครับ Today Show วันนี้ในช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมองครับผมแม้แต่เต่าในกระดองยังต้องดูรายการนะครับวันนี้ผมนัดพิธีกรฮะพี่อ๊อกับพี่โก๊ะตี๋ไว้แม่ไม่รู้ไปไหนเห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้แอบย่องมานอนที่นี่เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเขาไปคุกกันอยู่ที่ไหนครับ อ๋อนี่ครับมาอยู่บ้านริมเพกุญแจถูกเปิดล็อกเดี๋ยวเข้าไปส่องข้างในฮะต้องตัวเองต้องอยู่ในนี้ อ้าวนี่ฮะ นอนอยู่สองคนนะฮะปลุกธรรมดาคงไม่ตื่นฮะสองคนนี้ระบบซาวดี ต้องปลุกแบบนี้ฮะแผ่นดินของเรา
เฮ้ย ใครวะ
ย่อมเป็นของเราชาติไทย
โอ้ย ยินดีต้อนรับครับคุณต๊อกสุภกร
เย
สวัสดีครับผม
สวัสดี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต๊อก
ไปเลยพี่ต๊อกพาพี่อ๊อฟไปถ่ายรายการไปพาไปกินข้าวเดี๋ยวจะนอน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
โอ้โห
นี่
โมแต่ผสมเขาเรียกว่า
แคคตัสอะ
แคนตัสอยู่
วันนี้เราเดินทางมาครับพี่ต๊อกอันนี้มันชื่ออะไรนะ
เพลินดีนี่ครับผม
มันเกิดมาจากแนวอะไร
เกิดมาจาก
เพลินดี
พ่อตาชื่อพ่อชื่อเหลิม
อ่า
แม่ชื่อเพน
อ่า
พอเอาพอพานมาใส่เหลิมก็เป็นเพลินพอเพลินเสร็จแล้วเพลินอย่างเดียวไม่ต้องเฮ้ยเพลินดีนี่เพลินดีนี่วะก็เอาชื่อนี้เลย
ให้คุยรู้เรื่องคุยหน่อยเนาะ
ไปเลยใช้เพลินดีนี่
คือเราก็เชื่อคนง่ายนะ
เหลิ
เฉลิมก็คือมีฉอชิงตัวหนึ่งอะแต่เพนคือชื่อแม่
ม กับเพียงเพน ใช่
ก็เลยเอาพอพานมาแทนฉอชิง
เป็น
ก็เลยเป็นเพลิน
เฮ้ยเพลินดีนี่ว่ะ
แต่ว่ามันก็คือมาขนาดเรายังหลับเพลินเลยพี่
โอเคสวยมากนะคุณผู้ชมอันหนึ่งนะสิ่งหนึ่งที่เรากังวลกับรีสอร์ทเสมอคือเวลาเปิดเข้ามาในห้องแล้วกลิ่นมันจะอับๆหน่อยที่นี่ไม่
คุณผู้ชม โอ้โหอันนี้ สะอาดมาก
มีพื้นที่ไม่มีกลิ่นอับเลยอะ
เหรอ
ไปคุยดีกว่า
ไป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 
<laughs> แม่งอาบทุกที่เลย
ไปไปไป
ยอกยอก
โอ้โห
อาค่ะ
โอ้โหขอบคุ้ณอันนี้อะไรพี่อุ๋ย
โอ ข้าวกับยาคู
ข้าวยาคูข้าวยาคู
ข้าวกับยา
ข้าวยาคู
ของขึ้นชื่อของนครนายก
ฮะ
ของขึ้นชื่อ
จริงเหรอพี่อุ๋ย
คืออะไรนะ
มันจะเป็นคล้ายๆ
น้องคนนี้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
20,000
โอ้
แล้วก็พิเศษอีก 40,000แล้วแต่เดือน
เยอะเนาะ
แล้วแต่
ไล่
เอา
เยอะ
ออกเลยอย่าไปจ้างเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเซ็นใบไล่ออกนะ
เมื่อกี้คือภรรยาของพี่ต๊อกนะครับน้องหลุยนะครับพี่ผมถามหน่อยสมมุติคนมาพักที่เพลินดีนี่เขามีสิทธิ์
ใช่ครับพี่อุ๋ยพี่อุ๋ย
request ขอกินที่นี่ได้ตลอดไหม
ได้
มันได้ทั้งปีไหม
พอนี้เรารู้จักกันแล้วก็เอาไปขายงานที่สยามสแควร์เวลามีจัดเขาเรียกดาราเคยเอาไปช่วยเขามีทั้งปี
ให้ฟังอีกครั้งคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายก
นายกครับผมเป็นรีสอร์ทที่ส่วนมากก็มาเวิร์กช็อป
นะครับ คือ คุณผู้ชมหนูจะบอกนะว่าใครที่อยากจะมาถ่ายรูปแต่งงานเนี่ยหนูว่าเหมาะมากเพราะมันแบบถ้าหลับตานะปิดตาเรามาแล้วมาเปิดเนี่ยเหมือนเราอยู่แถวหัวหิน
เหมาะ อยู่ทะเลอ่ะ
อยู่ทะเลเหมือน feel ทะเลเลย
feel เป็นทะเลเลย
อยู่ทะเลใช่ใช่
คุณผู้ชม
พี่ถ้าเปรียบที่เนี่ยมันสวย มันพี่เปรียบว่าสวยเหมือนอะไร
อ๋อสวยเหมือนเมียครับผม เพราะ ว่าภรรยาเป็นคนทำหมดเลยเขาชอบศิลปะชอบทำนู่นทำนี่
เดี๋ยวต้องเล่าก่อน พี่อุ๋ยก็คือหนึ่งในพิธีกรสมัยก่อนเนี่ยที่โตมาด้วย
ใช่ใช่
ออกเทปด้วย
กันเนี่ยแหละแล้วก็ทำ
วงเดอะฟินวงเดอะฟิน
อ๋อ
ทำไมกลัวเขาไม่รู้จักเมียตัวเองไงฮะ ทำไมจะต้องโปรโมทเมียขนาด
พี่ สมมุติถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้ววันนี้จะมาเรารู้แล้วอยู่นครนายก
อ่ะใช่
และให้พิกัดมันมาตรงไหนเนี่ย
พิกัดมันจะอยู่ใกล้เขาแดงฮะ ผ่านพระพิฆเนศ
เอาอย่างนี้
เอางี้
ยักษ์
เอาอย่างนี้ใน Google Map ถ้า search คำว่าเพลินดี
ขึ้น
ขึ้น
เจอไหม
เลย
ก็จะพูดทำไมไม่เข้าใจ
อ๋อ ใช่ใช่
ก็คือก็บอกว่าปักหมุดก็มาเพลินดีนี่ก็เจอแล้ว
ใช่
สมชื่อ
จะอธิบายเซเว่นจะอธิบายสี่แยกหลวงพ่อปากแดงจะมาทำไม
พยายามพูดเพราะว่าบางคนก็เราก็บอกให้กด Google เขาก็ไม่ยอม
อ๋อ
อ๋อ
เคยเจอเพื่อนบางคนไหมล่ะก็ Google ที่ง่ายเฮ้
ไม่เคยเจอ
ย
ไม่เคยเจอเพื่อนพี่แต่เพื่อนพี่แก่
มันไม่ค่อยใช้ Google มันชอบใช้ความสามารถ
ก็แก่แหละคนแก่แหละ
ใช่ 90
แต่ก็สมชื่อคุณผู้ชม
ทุกวันนี้แม่หนูจะกลับอ่างทองยังเปิด Google เลย
พี่ แพงไหมคืนหนึ่ง
คืนนึงฮะก็ 1,500 ฮะแล้วก็
มีอะไรบ้าง
มีอะไรมั่งก็มีอาหารเช้าครับมีกาแฟ
ถ้าคนรักกาแฟนะหนูบอกเลยว่ามาที่นี่คือสวรรค์ขนาดหนูเห็นเนี่ยเขากินเปตองกันอะไรวะ
ไม่ใช่ละ
เรานั่งอยู่ที่สนามเปตอง
ที่เนี่ยที่เพลินดีเนี่ยคนก็จะมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นร้านกาแฟซึ่งอยู่ในเพลินดีนี่เลยซึ่งเขาทำกาแฟดริป
ใช่
ใช่
หนูอยากจะบอก
อร่อย
ชอบ
คุณผู้ชมว่าถึง
มาก
จักรยานชอบมา
หนูจะกินกาแฟไม่เป็นนะแต่มันหอมแล้วพี่อ้อนเนี่ยซัดไปหลายแก้วแล้วก่อนที่จะอ่านรายการเนี่ยคุณผู้ชม
คือมันเป็นกาแฟสดอะครับแล้วเขาก็ชงสดๆแล้วก็ดริปกันแล้วแต่ชอบนะอย่างเราอะเราเป็นคนไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวเข้ามาปุ๊บมีที่นอน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ในหลังนึงมันนอนได้เยอะนี่ผมเห็นตอนเปิด
เออ
ใช่
รายการอะ
มันก็มีไซส์เล็กสุดนะฮะสตาร์ท 1,500 2 คนนะฮะจนไปถึงไซส์แบบครอบครัวอยู่ได้หลายคนนะฮะ
ครับ อยู่ได้หลายคนอยู่ได้มากกว่ากี่คนพี่ต๊อก
โอ้ตอนนั้นเขา
8,000 กว่าคนเคยเข้าไปดู
เรามี6ที่เขาขอ20คนสมัยมาเปิดใหม่ๆเราก็โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
20 คน
20 คน
20 คน
จะนอนยังไงวะนะ
เขาบอกว่ามาหาเพื่อนสุดท้ายแล้วนอนหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านหลังนี้จุได้8คนแต่วันนั้นลูกค้าขออยู่20คน
ใช่ 20คน
พี่ก็ให้20คนเข้าไปอยู่เลย
พอดีตอนนั้นเมียไม่อยู่แม่ยายไม่อยู่เอาแล้วตามมา สาวๆทั้งนั้นเลย
ไออ๋อ
นี่มางานที่นี่
วันนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ยพี่มาถึงวันเนี้ย
10 ปีได้ฮะ
ผมเห็นว่าจริงๆแล้วที่ตรงนี้มันมีติดลำรางน้ำอยู่
ลำน้ำใช่เราจะเล่นน้ำกันเดี๋ยวมีภาพให้ดู
เขาเรียกทานน้ำหรือว่าอะไรพี่
ทานน้ำมาจากน้ำตกลานลักใช่น้ำตกลานลัก
แต่ว่าไม่ได้มีทั้งปีถูกป่ะ
มันจะมาตอนประมาณเนี่ย
เดือน6
มิถุนากรกฎามาแล้ว
ก็คือข้าหน้าฝน
ใช่มาถึงลอยกระทง
ลอยกระทง เดือนไหนว่าพฤศจิกาวะ
โอ้
ใช่ประมาณลอยกระทงก็จะแห้ง
ใช่
อ๋อก็คือช่วงฝน
ลงไป
อ๋อ
มาถูกไหมเขาก็
หน้าฝนไปจนถึงเกือบหน้าหนาวอ่ะ
จริงๆแล้วนครนายกเป็นงี้หมด
ถูกป่ะ อ๋อเหรอ
แต่พอเอิญมีเขื่อนก็เลยทำให้มีน้ำตลอดทั้งปี
อ๋อตอนนั่งรถมาคุณผู้ชมอ๋อยังรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้มันดูหลุดออกมาจากในตัวฝั่งเขื่อนนะประมาณสัก 20 นาทีอะจากเขื่อนถ้าเดินทางมาคือแบบหลุดมาแต่พอเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าควรหลุดออกมาเพราะเขาชัดเจนว่าเขามีต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะพื้นที่เขาสบายๆเลยนะคุณผู้ชม
ฝั่งหน้าเขื่อน
คือบรรยากาศผมบอกเลยว่าเป็นโอโซนที่พี่อ้อนั่งรถมาพี่อ้อรู้สึกอย่างนั้นเหรอแต่
ครับแล้วก็ เงียบ
หนูนั่งรถมาหนูไม่รู้สึกอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
หลับ
หลับตลอดเลย
<laughs> จะเล่าทำไมเล่า
ตื่นทีก็เคาะนี่นึกว่าหัวหินคุณผู้ชมตื่นมาเฮ้ย
สวยมาก
มารีสอร์ทพี่ต๊อกนี่ว่ะ
คือถ้าเอาเปรียบว่าเพลินดีนี่คืออะไรก็ตามชื่อเขาเลยนะคือจะเพลินๆสบายๆผมว่าอันนี้เป็น
ใช่ใช่
feel ครอบครัวนะคุณผู้ชมครับ
จริงจริง
แต่ถูกจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจุดถ่ายรูปเยอะของน่ารักน่ารักเยอะมาก
สนามเด็กลงเด็กเล่นมีเยอะไปหมดมีแบบ
มี
เด็กๆเยอะมากอ่ะ
หนูว่าคือครอบครัวถ้ามีลูกหลานมาชอบหรือว่าถ้ามาเป็นคู่หนูว่าก็มาสัก 4-5 คู่นะบอกเลยบึบบับ
ที่นี่เงียบฮะแล้วก็อาคารเราเก็บเสียงครับผม
อ้าวไม่ต้องกลัว
พี่ถ้ามาพักที่เนี่ยแล้วเวลาจะกินข้าวผมต้องสั่งอะไรกินบ้างอ่ะผมว่าได้ยินมาว่าที่เนี่ยกับข้าวอร่อย
กับข้าวก็จะเป็นส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่มาจากอุทัยธานีแล้วมันก็จะผสมผสานอย่างปลาเนี่ย
คุณผู้ชม
เป็นปลาอุทัยธานีปลาเนื้ออ่อนต่างๆนี่มาจากแม่น้ำสแกกังฮะจะส่งมาส่วนน้ำยาขนมจีน import มาจากอุตรดิตถ์ครับผม
โอ้
แล้ว freeze มา
ทำไมต้องมาจากอุตรดิตถ์เพราะอะไร
แล้วอยู่ ก็มันมีความเข้มข้นต้องลองชิมดูฮะ
รสชาติแบบอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยเหรอ
รสชาติเป็นไงอุตรดิตถ์ครับอุตรดิตถ์ก็เป็นเมืองปลาเพราะมีกร่อน ระหว่างชิมปุ๊บมีกาแฟมาอีกฮะ โอ้โหหนูคะนี่เบอร์อะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้เมียไปตอก
นี่เบอร์อะไร
หนูชอบในความเล่น
ไม่แล้วเมื่อกี้
นี่พี่ออฟพี่ออฟ
เรากำลังกินข้าวกูก็ตกใจที่ว่าออกมาจากผนัง
อ๋อขาดไม่ได้เลยเขาต้องแบบว่าจานเลยเขาก็ต้องมีดอกไม้ครับ
หนูชอบฮะ ต้องมีดอกไม้
ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยอันนี้ใส่แก้วไปเลยค่ะ
ต้องมีดอกไม้ โอ้โห
เอออย่าเพิ่ง
ไม่ได้เยอะมากเป็นไงรสชาติ
อร่อยขนมจีนอร่อยคุณผู้ชม
มันถึงต้องมาจากอุตรดิตถ์
เดี๋ยวเราต้องคายก่อนเราโดนจ้าง
แล้วก็เหรออ๋อไปกินเนื้ออ่อนเข้ามาสิเนื้ออ่อนเขาก็เหมือนผู้หญิงนั่นแหละฮะเห็นว่าเป็นเด็กอ่อนไม่ว่ามีพิษสงที่ไหนได้ร้องไห้ทุกวันเลย
กองปราบ
<laughs>
นครนายกก็จะเหมาะกับสายพวกไบค์สายจักรยานนี่จะเยอะมากจักรยานนี่วันธรรมดาหรือวันเสาร์ที่นี่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนักจักรยานมารอกาแฟเพราะว่าแก้วละ5 นาที
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เร็วขึ้นแล้วซื้อ
ไม่แต่เส้นนี้มันน่าปั่นจักรยานจริงๆสมมุติถ้าเป็นคนชอบแบบว่าในจังหวะแบบอย่างปั่นเสือหมอบเนี่ยครับเส้นนครนายกอ่ะมันเป็นเส้นที่ถนนกว้างรถวิ่งไม่เยอะหมาไม่แน่นมาก
เครื่อง
ไม่อันตรายใช่ไหม
มาไม่แน่น
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำความเร็วอ่ะมันก็จะสะดวกหน่อย
ซ่องไม่มี
แต่ อ่ะ
แล้วก็ไม่มีซ่องที่นี่
กล้อง
ซ่
คืออะไรอ่ะ
องสุมพวกเกี่ยวกับพวกอาชญากร
อ๋
อ๋อ
หรือว่าจะซ่องสุมประเวณีที่นี่ไม่มี
อ
เมืองราชการฮะ
สมมุติถ้าเราจะมาพักเพลินดีเนี่ยเราต้องติดต่อจองไปที่ไหนอ่ะ
เข้ามาใน Facebook เลยครับโทนี่นี่แล้วก็มีคนรอรับอยู่ก็คือ
ก็ inbox ไปได้เลย
ครับก็เมียภรรยาผมเองตอบมั่งไม่ตอบมั่งก็พยายามกระทุ้งหน่อยฮะเพราะบางทีก็ธุระเยอะ
คือเข้ามาพักที่เนี่ยที่เพลินดีเนี่ยแต่ละห้องมันจะไม่เหมือนกันนะ
กินกาแฟกูเดียวเลย
โดยรวมแล้วคุณผู้ชมบรรยากาศจะเหมือนทะเลจะเหมือนหัวหิน
อ่า
จะเหมือนเดอะบีช
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะน้ำไม่ขุ่นแล้วก็เล่นน้ำที่นี่แหละไม่ต้องไปเล่นที่นู่นมันมีน้ำตกตรงนี้ผมทำเป็นทำนบไว้แล้วไหลเดี๋ยวมีภาพให้ดู
เหรอ
โอ้โห
โอ้
เป็นบังคับภาพเลยเอาหลังแรกเป็นยังไง
หลังแรกเกิดขึ้นจากเรามาที่นี่แล้วก็มาอยู่หลังแรกกันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนครนายกร้อนว่ะ ร้อนเราทำบ้านแบบแล้วก็เลยทำบ้านแบบสไตล์ซันโตรินีที่เป็น
ซัน
บ้านดิน
บ้านสอง
โตรินี
เงี้ยเหรอ
ก็คือจะเป็นอยู่ในกรีซ
เป็น บ้านขาว ในกรีซใช่เป็นเกาะ
เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ทะเล
มันมีอยู่2เกาะที่เป็นบ้านสีขาวๆฟ้าๆสวยๆ
ใช่ แล้วคราวนี้เขาทำออกแบบคือต้องทำ2ชั้นคือเป็นบล็อก2ชั้นแล้วตรงกลางเททรายลงไปเมื่อร้อนแล้วอากาศมันไม่เข้า
อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อหนาวข้างในก็อุ่น
อ๋อ
เอาทำเหมือนแบบต่างประเทศเลยฮะ
ใช่ไหมใช้รูปก๊อปเลย
ไม่ ไม่ใช่ว่าลอกเลียนแค่ภายนอกฟังก์ชันเหมือนกันเลย
sample มา
วิธีใช้งานเหมือนกันเลย
เอาวิธี how to do it มา
อ่ะ หลังแรกเป็นแบบซันโตรินีนะหลังที่สอง
ริมเพหลังที่2เป็นบ้านทีวี
เป็นทีวี
PTV เพราะว่าอุ๋ยเองก็เป็นพิธีกรไอ้เราก็ทำพวกวงการทีวี
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เลยทำบ้านทีวีขึ้นมาไปปั้นเสากันเองบ้างช่างบอกทำไม่เป็นทำไงต้องเป็นทีวี
อืม อ่า
อืม
ก็อยู่เฝ้ากันแล้วก็เอาเนี่ย
อ่า
มือชุบถุงพลาสติกถุงมือแล้วช่วยกันปั้นเป็นทีวีก็เป็นบ้านทีวีที่มีขนาดย่อมเพราะตอนนั้นมันมีแค่หลังแรกก็คือหลังใหญ่ที่เมื่อกี้นอนกันมา
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มาอันนั้นก็นอนคู่เ
ฮะ
ครับ
ป็นบ้านทีวีก็มีเสียงข้างในขนาดนี้รายงานข่าว
อ่า ก็เป็นคอนเซ็ปต์ทีวีแล้วถัดมา
บ้านผ้าขาวม้าหลังที่3ก็จะเป็นข้างในมีแต่สีผ้าขาวม้าเต็มไปหมดเลยก็คอนเซปต์ก็คือไอ้เราเอาของใน
มันเป็นยังไง
local นี่แหละผ้าขาวม้าที่นี่มีขายก็เอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นคอนเซปต์ข้างในคือม่าน
อืมอืมอืม มาแต่ง
แต่งทุกอย่างเป็นผ้าม้าแล้วก็อยู่ริมน้ำก็เลยเป็นผ้าขาวม้าชายน้ำ
อืม
ท้ายสุดทุกหลังมีคอนเซปต์หมดมีรูปแบบเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าการมานอนในแต่ละครั้งอ่ะครั้งนี้เราได้นอนบ้านหลัง
อ่า
ผ้าขาวม้า
แรกแล้วที่เป็นแบบริมเขาเรียกอะไรบ้านริมเลใช่ไหม
ริมเพ ริมเพ
เสร็จริมเพเสร็จปุ๊บออกมานอนบ้าน
ทีวี
ทีวีมันก็จะมี character ที่แตกต่างกันไป
character พอ
มีหลังไหนแบบนอนดูดาวได้ไหม
เราดูดาวก็เป็นโดม
ดูมีด้วยเหรอ
มีโดมเป็นแบบคล้ายๆเข้าไปดูแสงเหนือกันนะ
อ๋อเป็นเหมือน igloo เป็นกลมๆงี้คุณผู้
เป็นกลมๆเป็น
อ่
ชมครับ
กลมๆที่เดี๋ยว
า
แล้วก็นอนแล้วก็ดูดาวข้างบน
นี้มาทำ ดูดาวข้างบน
ถ้าว่ามีหลังหนึ่งจะเป็นแบบอิกลูกลมๆงี้ไว้สำหรับนอนดูดาวเด็กๆนอนหลังนี้ได้ไหม
โอ้โหชอบมากเลยเพราะมันมีราวเหล็กปีนมันก็เขาก็ปีนกันไปปีนไปล่วงมันก็ล่วงมาที่นอน
ผมเห็นพี่มีรถเป็นอย่างเงี้ยเอาเต็นท์มากางได้ไหม
หน้าหนาวครับผมส่วนมากจะมากางกันหน้าหนาวแล้วก็มาดริปกาแฟกัน
ครับ
มาเรื่องกางเต็นท์ก่อนถ้าก็ว่าจริงๆแล้วสมมุติว่าวันนี้เราพ่อแม่เรานอนในบ้านเราอยู่ในบ้านพักนะแต่เราสามารถแบบให้เรากับลูกมีโอกาสเป็น
ฟิล
feel เอาแค่เป็นบรรยากาศอะเพราะ
อืม
ได้
การกางเต็นท์สำหรับคนที่มีลูกเล็กอย่างเราแบบ6 ขวบเงี้ยเราก็ไม่กล้าไปกางจริงนะเว้ยเรากลัวมัน
ให้เขาเรียนรู้ ในป่าจริงๆเนาะ
ใช่ก็อยากแบบไอ้ลูกนอนนี่ได้ถูกไหม
พ่อช้างมาแล้ว
อ่าใช่
เดี๋ยวมันน่ากลัวไป
<laughs>
ได้ครับได้ครับ <laughs> ปูมานานบริเวณด้านที่เข้ามามีลานกางเต็นท์ถึง2ลานแล้วเมื่อก่อนตอนที่เราจัดงานกาแฟก็นอนกันตรงนั้นแหละแล้วมันบรรยากาศการกางเต็นท์มันสนุก
ครับ
คุยกันดริปกาแฟกันไป
ใช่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 
ปิ้งย่างนี่คุยเรื่องต้นไม้
อ่า
อีกคนนึงคุยเรื่องต้นขา อะไรมันก็เข้ากันดี
<laughs>
มันก็มีหลายๆเรื่อง
วันนี้มาเพราะคิดถึงจริงเลยนะพุ่งมาเพราะคิดถึงพวกพี่เลยคิดถึงมากๆเลยแล้วก็อยากเจอจริงๆ
<laughs>
ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักพี่ต๊อกเนี่ย ก็จะมองว่าเฮ้ยพี่ต๊อกเป็นคนบ้าๆบอๆหรือเปล่า
ซึ่งไม่ใช่
ใช่
<laughs> พูดทำไม
พี่ต๊อกเคยเศร้าไหมชีวิตแบบเอ้ยโอ้แม่งเครียดเศร้าดิ่งเลย
เคยเศร้า เคยเศร้าตอนนั้นก็เลยไปบวช ตั้งแต่เด็กก็ชอบอยู่กับวัดไม่อยู่ก็อยากเป็นเด็กวัดก็ไปสมัครเป็นเด็กวัดก็มีเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรมันชอบอยู่วัดแล้วก็ช่วงหนึ่ง
ขโมยเงินบริจาคไง
<laughs> ช่วงหนึ่งก็เลยเอาเงินบริจาคไปอบรม
ไม่ใช่
อย่าเคิมดิ
แหม
ไปอบรมไม่นี่
เคิร์ฟก็มา
อ๋อคือเวลาพี่เครียดก็คือความหมายคือเวลาพี่เครียดพี่ก็จะชอบเข้าไปอยู่ในวัด
ใช่มีเครียดหนักเลยคือไปอบรมผู้บริหารที่ตามกองทัพต่างๆเปิดเพราะไปเรียนกับทัพอากาศเขามีวิชาหนึ่งเขาเรียนสอนว่าตายแล้วไปไหนแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วคราวนี้ตอนนั้นก็มันมีลูกเล็กๆโอ้โหมองลูกแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราต้องตายวะ คิดไม่ตกก็เลยไปบวชอีกรอบคราวนี้ก็คิดได้แล้วก็ดำเนินตามการเกิดมาสุดท้ายเราก็คิดมันพอมันต
วงจรชีวิตแล้วแหละ
เกิดแก่เจ็บตายแหละ
กตะกอนแล้วมันก็คิดได้แต่ตอนนั้นไม่อยากตายคิดทุกวันเลยโอ้อะไรวะแม่งทำไมต้องตายต้องแก่วะอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอสุดท้ายไปบวชก็จบ
ไม่แต่หนูจะบอกคุณผู้ชมพ่อหนูก็ไม่อยู่แล้วพ่อพี่อ๊อฟก็ไม่อยู่แล้วนะครับพ่อหนูไปสบายแล้ว
ไม่อยู่แล้ว พ่อพี่ก็ไปสบายแล้วของเพื่อนพ่อพี่โก้ทำไมรู้ว่าไปสบาย
เหมือน
ก็ถ้าลำบากคงกลับมาแล้วล่ะ
ถ้าลำบากอะถ้าลำบาก
โทษ
โก้ โอนเงินให้หน่อยโก้
บ้า ไปสบายไปดูเขาพักผ่อนแล้ว
วันหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าเราได้ที่สักที่หนึ่งเพื่ออยากจะชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จพลังงานหนูว่าขับรถมาไม่ไกลนะครับนครนายกถ้าคุณผู้ชมมานะหนูพูดเนี่ยมันอีกอารมณ์หนึ่งแต่ถ้าสมมติคุณผู้ชมมาเนี่ยหนูเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้อีกแบบมันเป็นสวรรค์ของคนที่รักความสงบมันเป็นสวรรค์ของชีวิตครอบครัวถ้าสมมติมีพ่อแม่ลูกไม่รู้จะไปไหน
เวลาครอบครัวเนาะ
เพลินดีนี่ลองดูครับ
ครับผม
ผมว่าวันนี้โดยความสวยงามของรีสอร์ทที่เนี่ยที่เพลินดีนี่นครนายกคุณผู้ชมคงเห็นแล้วล่ะครับว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงฝากไว้อีกที่หนึ่งเวลาคุณมานครนายกอีกที่หนึ่งที่มันจะทำให้คุณแบบ
เพราะเพลงนะ
รู้สึกปลีกออกมารู้สึกได้มีเวลาพื้นที่ส่วนตัวรู้สึกได้เจอกับตัวเองแล้วก็อยู่กับเสียงครอบครัวเชื่อผมนะเป็นไปตามคำของเขาเลยที่นี่เพลินคือเพลินจริงๆจะมีเสียงหัวเราะแบบที่เรา3คนเนี่ยเป็นคือลองดูนะคุณผู้ชมครับถ้าคุณมานครนายกผมว่าเพลินดีนี่คืออีกที่หนึ่งที่เป็นคำตอบของวันพักผ่อนไม่จำเป็นต้องเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะคุณลองดูในวันธรรมดาถ้ามีโอกาสวันธรรมดาเหมาะมากแล้วมันเงียบมากที่นี่น่าจะ workation ได้สบายเลยเพราะว่ามันค่อนข้างสงบสำหรับคนที่ต้องทำคอนเทนต์หรือเขียนอะไรสักอย่างที่นี่เหมาะครับอาหารดีกาแฟอร่อยมากโอเควันนี้ขอบคุณพี่ต๊อกมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ต๊อกขอบคุณภรรยาพี่ต๊อกด้วยขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
พี่วิวครับ สามารถติดตามได้นะครับถ้าใครอยากชมย้อนหลังนะครับก็มาชมได้ทางBornTvOfficial นะครับ
ทาง YouTube ของเรานะครับ
และอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ขอให้บ่ายวันนี้มีความสุขมากๆวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ